เต้นวางอะไรต่างๆพวกนี้นะครับสายอาจจะหลุดบ้างอะไรต่างจะได้
วงกะหลัดแบนนะคะวันนี้มาเต็มวงนะคะ
ใช่
เช็คได้นะครับแล้วก็สำหรับวงดนตรีนะครับวงนี้นะครับก็เป็นวงกระแดงโอ้โห
เพราะว่าเขามา เปิดวงตั้งแต่บ่ายหนูมาถึงสามโมงนี่เขากำลังดึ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 ง
ที่สังกัดของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับของเวิร์คพอยต์
แม่โสภาสามร้อยค่ะ
นะครับตรงนี้
ขอบคุณนะคะ
แม่ยกมาทางนั้นเลยนะครับเนี่ย
เป็น
ส่งเสียงกรี๊ดแล้วค่ะ
แม่ไก่ห้าร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อเก้าอี้แค่ตรงนู้นนั่งไม่ถนัดมานั่งเก้าอี้ข้างหน้าได้เลยนะครับนี่เก้าอี้ว่างเราเตรียมไว้เลยท่านนายกบอกเลยนะครับใครจะนั่งเก้าอี้ข้างหน้าเชิญเลยนะครับนี่เก้าอี้ข้างหน้านะครับ
สีแดงด้านหน้ายังว่างนะครับ อ่า
ย้ายไปนู่นกันอีกแล้ว
เชิญนั่งได้เลยนะครับขยับมานั่งเลยนะครับใครที่นั่งมองแล้วไม่ถนัดอะไรต่างๆเนี่ย่นะครับ
นั่งได้ทุกตัวเลยนะครับอ่า ใช
แม่ทองใหม่สามร้อยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณแม่โสภาแม่ทองใหม่
เก้าอี้นี้นายกบอกมานั่งเลยจัดมานั่งเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้มีความสุขร่วม
ใช่ครับ
ด้วยนะคะ
ร่วมกัน นะครับ วันนี้ของเราเนี่ยนะครับหลังจากที่ ไรอันนะครับแสดงเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะ
เห็นไหมแม่ไปนั่งกลางไหม
วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เป็นแบบฟรีคอนเสิร์ตนะครับมี
ไปนั่งกลางไหม
ที โอ Band นะครับแล้วก็มีวงมหาไทยคล้ายๆวงเมทัลนะครับ
เจ้าของเพลงอะไรครับอาจารย์
เจ้าของเพลงบุษบาตาตุ่มไว้ผมยาวเนี่ยเนี่ยนะเดี๋ยว
อ่าเป็นเพลง
วันสุดท้ายวันที่ห้าของเราก็จะมี
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ ค่ะสวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยท่านแล้ว
คนด่านเกวียนนะครับ
ใช่
แม่รัตนานะคะให้ลูกไลอันสองร้อยให้นาปาหนึ่งร้อยนะคะค่า
เห็นว่ามีนักร้องของเรานะครับเพื่อที่จะให้งานนี้เร่งเครื่อง
มี
อะไร
นะครับ
สองคนนะครับ
ก็ได้เดี๋ยวโอนให้ขอบพระคุณ
สองเพลงนะครับ
อ่า
สองร้อยค่ะ
คนแรกนะครับน้องขิง
นาปาหนึ่งร้อยค่ะ
มาในบทเพลงว่าวครับผม
ครับ
และอีกหนึ่งคนคือน้องทองและน้องมะนาวภูมิแพ้กรุงเทพพร้อมแล้วเชิญชมได้เลยครับ
ไม่กล้าเขียนเลย นี่ของใคร ไผ่จ่ายไปแล้วอะ แม่ตังไผ่มาเลยไผ่จะไปกินหมูกระทะเออเก็บกุญแจรถเลยเดี๋ยวมันออกไปซื้อหมูกระทะ <laughs> มีเพลงอีกตักเพลงเอ้ยน้องคนนี้ร้องเพลงเพราะ ไปดูน้องเขาร้องเพลงแม่ใครจะมอบนะแม่แจ้งให้หนูได้เลยนะเพราะว่าวันนี้เล่นกับวงดนตรีสดนะหนูอาจจะสู้เสียงไม่ได้นะคะ น้องคนนี้ร้องเพลงเพราะ เขากั้นรั้วแล้วเหรอ
ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัด
ห่างบ้านไม่ไกลแค่กิโลเดียว
ช่วงเวลา
ก็ถึงบ้านน้องเขยเลยอ๋อ แม่ปรียานะคะให้น้องสามร้อยให้น้าปลาสองร้อยขอบคุณนะคะ
รักที่ไม่
สวัสดีทุกคนนะคะ
จะได้ครอบครอง
ไม่ดูก็ได้
ลอยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจะลอยลงไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วใจทำฉันไร ไม ไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ จริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำฉันไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งๆที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลม ฉันก็ตกลงมาตาย
แม่สนธยาสามร้อยขอบคุณค่ะ
บอกให้นักร้องเดินมาเอาอะไรนะ
ลงมาเองนะจ๊ะนักร้องต้องลงมาเองนะจ๊ะ อยากได้ต้องเดินลงมาเองนะจ๊ะ
คนข้างบนไอ้คนข้างหลังก็มองไม่เห็น
ขอบคุณสำหรับดอกไม้กับเงินรางวัลด้วยนะคะ
แม่พจนาสองร้อยค่ะขอบคุณนะคะ ต้องลงมา ลงมาทีนี้อันไม่ได้ขึ้นเลยนะจะบอกให้
ปล่อยให้
ข้างหลังไม่ได้ดูอันเลยนะ
ลอยปล่อยให้ลอยลอยลอยให้ความรักพัดพาฉันไป
ฮะ ใช่
ตัวฉันเป็นเหมือนเบากระดาษที่เมื่อสูงก็เลยลำบาก
ร้อนเหรอ หรือทาครีม
เริ่มจริงแล้วหัวใจ
ไม่งั้นก็ต้องมีช่วงหยุดลงมารับ
ดูพี่เลย
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยเบาตัวน้อยจึงลอยล่องไป
ลื่น
ตอนนี้ดูมี
ถึงสักวันคง
ท่อนนี้ช่วยกันนะคะ
ไม่ยับยั้งชั่งใจ
ก็มันรักไปแล้ว
ก็มันรับไปแล้ วจะให้
จะให้ทำเช่นไร
ไร
ไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้
ได้ไหม
จริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งๆที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นหนึ่งความฝัน
เข้ามาดิต้องเข้ามา
รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลม
บอกแล้วป้าจุ๋มกับเอพี่ แม่จุ๋มกับแม่วันสวนแตงนะคะหายไวๆนะคะเมื่อกี้หนูเดินไปหนูเจอแค่สองคนเองเขาบอกว่า
ฉันก็ตกลงมาตา
แม่วันกับแม่จุ๋มไม่สบาย
ว่าตัว
ปวดมาคอคอ
หายให้ทันวันที่ยี่สิบสี่นะ
น้อยจะ รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด
ใช่ก็ตกลงมาจ้า
สุดท้าย ลงมาตา ย ขอบคุณค่ะเชิญพบกับพี่ไรอันต่อเลยค่ะ
อ่าพบกับพี่ไรอันเลยเหรอ